วัวน้อยเกียกตมมาแล้วจ้ะ สุดยอด ลุยเลยมาครับพี่น้อง คักขนาด อืม สุดยอดสุดยอด งัวเกียกตมของแท้ เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านครับเช่นเคยได้เพียงเด้อพี่น้องทางไกลพี่น้องทางไกลต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดี คือเก่าเนาะเพียงเนาะสุหมองสุบอนสุเกียรติสุมุมกะมาพบมาพอกันคือเก่าล่ะครับกับบ่าวแดกได้เพียงเด้อบ่าวแดกมาแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวแดกได้แล้วกินมาฝากพี่ต้นน้องกะ อ่า งัวน้อยเกียกตุ่มพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดสุดฝีมือได้แซ่บขนาดพี่น้องเด้อวิธีการเฮ็ดก็ได้อยู่ต้นคลิปแล้วพี่น้องเด้อมื้อนี้ผักนั่งเนี่ยเฮาก็หลายหลายเลยมื้อนี้ นี่หมากนี่ก็มีครับพี่น้องมีแต่หมากอ่อนๆเพิ่นว่าเอ้ามาพี่น้องมาลุยกันเลยนะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก่อนใดก็ขออนุญาตบาดคำเพื่อกันล่ะครับ คันบ่ได้เติมน้ำยามันก็จะบ่แม่นบ่าวแดกเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่เต็มระบบแม่ ขอเติมเต็มระบบนั่นเด้อพี่น้องเด้อพอกินข้าวแซ่บ อย่าบำรุงดอกพี่น้องเด้อบำรุงกินข้าวแซ่บ เอาตั้งขึ้นละเนาะ <coughs> มา มาพี่น้องมา หอมดีขนาดพี่น้องเด้อ เฮ้ย คือเก่าแหละพี่น้องสารคามนำบะตองเนาะเพียงเนาะเดี๋ยวเก็บทอง โอ้ยขี้ตม งัวน้อยเก็บตมเบ้าเด็กไก่แห้งแล้งพี่น้องมันแห้งมันแห้งมันห้อนมันเอาเอามาลุยกันพี่น้อง เสียบด้วยอย่างพี่น้อง เครื่องใน อื้อหือ อู้คักพี่น้อง มามา หาของหนามันเงี้ยก็เบาแดกพี่น้อง อืม นี่ลวกผักน้ำมือพี่น้อง อืม ซอยเป็นลูกเต๋ามันเนี่ย มีไข่หลังมีตับ มีสามสิบปีบ ดอกจอก ลวกปลาแก้เอา อืม ของดีบ้านเฮา อืม ผมดำๆพี่น้อง ผักแค่เอา ผมดีขนาดพี่น้อง ผมเอาเก็บ หยอดมันมามันก็เริ่มจะปวงออก กินลาบก้อยจะไม่กินจักสองคนนี่เพียงเนาะมันยังแซ่บเป็นไม่มูกิน บ่าวแดกเดี๋ยวหลานไส้มากินน้ำเป็นหมูได้เพียงเด้อต่อไปได้เพียงเด้อถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งให้น้ำเนี่ย ถ้าคนติดตามให้บ่าวแดกน้ำเลยเพียงเด้อหลานไส้ที่มาจากกรุงเทพ เพิ่นว่าอย่ามากินน้ำ ทางบ้านบ่าวแดงฮ้อนหอนพี่น้องฮ้อนอีหลีฝนก็บ่ตกให้ มันเช้าไปเลาะเบิ่งหน้าพี่น้องอ้อยก็ตายบ่ล่ะ อ้อยก็ได้ มุมแรงบ่ อืม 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 หิน ว่าเป็นหยัง ว่าเป็นอุปสรรค เข้ากันขนาดพี่น้องเด้อ ลวกผักไหม ผักอัน ผักแค่หน้า แค่เอาเนาะภาษาอีสานมันเท่ากับต้นผักแค่เอา บ่าวแดกว่าจะเฮ็ดหน่อยมั่วหน่อยได้ไปหรอกเลยกินผู้เดียวมันซ้ำนี่กะ ว่ามันหลายเลยล่ะ เงาบักบวบเนี่ย แซ่บพี่น้อง ช่องนี้เขามากินแซ่บให้เบิ้งเลยพี่น้องเด้อ อาจสิเบิดบ่เบิดกระซาง มากินแซ่บ สามสิบกีบนี่เพราะว่ามันเหนียวพี่น้องมันติดเขียว อืม โอ้แซ่บงัวน้อยเกือกตมมื้อนี้แม่พี่น้อง อืม ช่องนี้อาจจะกินบ่เบิดได้เพียงเลยแต่ว่ามากินโชว์ความแซ่บความเป็นน่ากินน่าอร่อยเนาะเพียงเนาะ ช่องบ่าวแดกเนี่ย อืม ผักแค่เอาบางคนก็ว่ามันขมพี่น้อง ของแซ่บมันก็อยู่กับผู้หมักนะเพื่อนเนาะบ่าวแดกว่ามันขมอยู่แต่ว่าขมแซ่บขมอำดำ คือสิบ่เบิดเด้อเพื่อนเด้อบอกไว้เลยออกตัวไปก่อนเลยว่าบ่เบิดอิ่มเนี่ย กินให้อร่อยกินแซ่บกินนัวซองนี่บ่มันกินให้เบิด อิ่มแล้วก็พอ อืม เดี๋ยว อืมเห็นบ่อิ่มแล้ว มันมีดอกจอกครับอันปากกิริวครับพี่น้องมันหย่ำบ่ได้มันเหนียว เอาเนาะพี่น้องเนาะโรเบิร์ตเจนเคยแหละเลี้ยงน้อยเดียวพี่น้อง อิ่มแล้ว กินแค่อิ่มเบ้าแดกช่องนี้กินแค่อิ่มนะครับบ่เบิดกะอย่าว่ากันนะพี่น้องเนาะอย่าฝืนเอา สำหรับคลิปนี้ก็ดีเพราะสำหรับนะพี่น้องเนาะคันกิริยาตาทางของเบาแดกบ่สุภาพ พูดจะบ่เหมาะสมอะไรก็ขอโทษขออภัยได้เพียงเด้อ สำหรับคลิปนี้เบาแดกก็สิขอตัวลาไปก่อนมื้ออื่นมื้อเฮ็ดหยังสู่กินก็ถ่าเบิ่งได้เพียงเด้อมีได้เพียงเด้อเมนูต่อไปนี่เป็นเมนูแบบอาหารอีสานบ้านเฮาเลยพี่น้องโหด เบาแดกมักแต่พอแต่เมียเพิ่นเคยเฮ็ดสู่กินแซ่บคัก สำหรับคลิปนี้เอาซ้ำนี้นะเพียงเนาะสวัสดีครับ แซ่บครับพี่น้องแต่ว่าแห่งอิ่ม